ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรียกว่าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับติดตามโครงการแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงนี้ด้วยกับโครงการก่อสร้างสะพานเดินศึกษาธรรมชาติหรือว่าสกายวอล์กเข้าถาแพทครับ และกว่านะครับเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องซี่สุราษฎร์ชั้นสองศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางทัศนีพ้นชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับก็ได้เดินทางรวมห้ารือข้อราชการต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็หัวหน้าส่วนราชการครับ
ค่ะจากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางต่อมายังห้องประชุมศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเข้าท่าแพทตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่ากทจนะคะครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้เป็นการรับฟังปัญหาอุปสรรคความคืบหน้าและสอดคล้องโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเข้าท่าแพทในการดำเนินการก่อสร้างสะพานเดินศึกษาธรรมชาติหรือว่าสกายวอล์กรวมถึงงานปรับปรุงภูมิทัศน์อื่นๆตามโครงการแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับก็ได้ลงพื้นที่สำรวจความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานเดินศึกษาธรรมชาติสกายวอล์กโดยโครงการดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็สามารถดำเนินต่อไปได้และก็ไม่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับไปฟังเสียงท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
การลงมาพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้นะคะเป็นการมาประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหน้าที่หลักๆของกทจนะคะเรียกสั้นๆว่ากทจ มีหน้าที่ในการมาสอดส่องดูแลการทำงานของ ส่วนราชการในจังหวัดนะคะว่าทำงานตามหลักธรรมาภิบาลหรือไม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งได้รับงบประมาณนะคะเป็นโครงการของจังหวัดในการมาพัฒนาทำสกายวอล์กเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็ได้รับงบประมาณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่การดำเนินงานก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะก็ลงมาดูว่าได้แก้ไขไปแล้วหรือยังนะคะถ้าแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ให้เดินหน้าต่อเพื่อให้ เสร็จสิ้นไปตามสัญญาแล้วก็ได้เปิดใช้งานให้เป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและที่สำคัญก็คือทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศก็จะ สร้างผลลัพธ์ก็คือสร้างรายได้ให้กับชาวสุราษฎร์ธานีได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ครับสำหรับโครงการสกายวอล์กตัวนี้นะครับเราก็ได้รับงบประมาณในการพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งก็ได้มีการขอใช้พื้นที่นำเสนอโครงการต่างๆตามขั้นตอน แต่ก็ติดขัดปัญหาบ้างบางประการแต่เราก็ได้ ดำเนินการได้มานะครับจน ก็ได้มีการลงนามการก่อสร้างเมื่อวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะเป็นการต่อยอดในโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรเนี่ยให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางเมืองของสุราษฎร์จริงๆ นะครับซึ่งถ้าโครงการตรงนี้แล้วเสร็จเนี่ยซึ่งตามเป้าหมายก็คือปลายเดือนกันยายน นะครับก็คิดว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเข้ามา ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
อืม
ครับผมเตรียมนะ
ก็ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะทัศนียภาพต่างๆบนเขาท่าแพทพี่บาวินเคยขึ้นไปแล้วไหม
<laughs> ครับ ครับ ยังเลยครับมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะแต่
จริงเราต้องลองขึ้นไปเลยนะจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองสุราษฎร์หมดเลย
ครับ คือสวยอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าสกายวอล์กเซต
ใช่ค่ะ อืม
มันก็จะเหมือนกับเราได้เดินเข้าไป กลาง
ใช่ค่ะจะสัมผัสธรรมชาติว่าเรา
กลางผ้านะ
เราได้อยู่บนนาผา
อืมครับผมก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ
อืม